สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Isuzu Dmax ตัวเตี้ยนะครับผมคันนี้ใส่เป็น ล้อ TE สามสิบเจ็ด นะครับเป็นสเปคล้อไม่ล้นแล้วก็ใส่ยางเป็นแนว เอ ที All Terrain เป็นออฟโรดแล้วกันนะครับ ออฟโรดสายแคะแล้วกันนะครับ ใส่เป็นยางสองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับรัดด้วยล้อขอบสิบหกกว้างแปดออฟยี่สิบห้านะครับเป็นล้องานไทย B ยาชิโยดะนะครับ คันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเอานิ้วมือไปสอดนะครับ แล้วก็ข้างหน้าลองเลี้ยวดูเมื่อกี้นะครับก็ระยะเหลือเยอะมากไม่ติดนะครับกับรถเดิมนะใส่ได้เลยเนี่ยโช้คเดิมนะ ระยะความสูงก็เดิมนะเดี๋ยวผมลองเอามือ ห้านิ้วมือพอดีนะครับตอนนี้ห้านิ้วมือนะครับกับล้อสเปคขอบสิบหกกว้างแปดออฟยี่สิบห้านะครับ ยางสองสี่ห้าเจ็ดสิบ มาดูส่วนด้านหลังนะครับ ตอนนี้เป็น ห้านิ้วมือกับอีกหนึ่งประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับหกนิ้วมือครึ่งนะครับประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับกับส่วนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าล้อล้นขนาดไหนนะครับ นี่ในส่วนของล้อหน้านะ ต้องบอกว่าแทบจะไม่ล้นเลยนะอ่าดูระยะไกลนะครับ ดูระยะใกล้นะครับ โหน้อยมากอะ น้อยอะเดี๋ยวดูข้างหลังข้างหลังนี่แทบจะหุบเลยแหละ นี่ล้อหลังนะครับ แทบจะหุบนะครับ ล้อยางชุดนี้นะครับถ้าเป็นเล่นของไทยล้อไทย ยางไทยก็อยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน แล้วนะครับตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะ เดิมๆนะครับทรงเดิมนะครับทุกอย่างเดิมนะครับ ไปดูล้อต่อนะครับใกล้ๆมาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อไทยยาชิโยดะนะครับ เป็นโมเดลสีเข้มนะครับ ขอบสิบห้าเอ้ยขอบสิบหกกว้างแปดออฟยี่สิบห้านะครับ รัดด้วยยาง Maxxis เป็นยางไทย Maxxis นะครับเป็นรุ่น เอ ที เจ็ดร้อยนะครับผม เอ ที เจ็ดร้อยนะสเปคจะเป็นสองหกห้าเจ็ดสิบ สิบ สองหกห้าเจ็ดสิบ สิบหกนะครับเฮ้ยสองสี่ห้าเจ็ดสิบ สิบหกนะครับ ดอกจะเป็นลาย เอ ที All Terrain นะครับลุยครับลุยนิดนึงนะครับถนนดำได้นะครับถนนดิน ได้สบายนะครับเสียงไม่ดังมากนะครับ แก้มยางก็จะมีริมกาดป้องกันขอบล้อให้ดูด้วยนะครับนี่ครับป้องกันขอบล้อนะครับ เผื่อไปขึ้นเนินตะลุย ตะกุยดินนะครับก็ช่วยให้ล้อไม่เป็นรอยได้ดีนะครับตัวนี้ ล้อไม่ล้นนะครับ สเปคนี้ขอบ สิบหก กว้าง แปด ออฟ ยี่สิบห้า ยาง สองสี่เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ ตัวล้อประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้อยู่นะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ
Perfect.